สวัสดีครับ เอ้ย รู้เลยนะจ๊ะว่าร้านอะไร กระหล่ำป้าเฉื่อยไง นี่ร้านโปรดของฉันเลยมาสามสี่รอบเนี่ยสัปดาห์เนี้ยโอ้ยไม่มาได้ไงอร่อยขนาดเนี้ย วันนี้ฉันก็ลองสั่งเมนูแปลกปกตินะฉันจะสั่งนี่ นูเทล่าเนยถั่วแต่ดูวันนี้อะไรจ๊ะนูเทล่าจ้าเนยถั่วแล้วก็ เอ๊ะให้ทายอะไร ยังไม่ใช่จ้ะยังอีก โอ้ยเฉียดแล้วจ้าอีกนิดเดียวจ้าไม่ใช่นะจ๊ะ ที่ฉันสั่งรู้ไหมคืออะไร เร็วๆสิอืมทานานจริง นี่ ตีเลย ให้เงินเดือนน้อยนะทำใจอย่างเงี้ย ฉันก็ใส่นี่จ้ะ น้องฝอยทองโอ้ยจุกๆไปเลยดูชิ้นใหญ่ขนาดนี้ แต่จะบอกนะจ๊ะว่าไม่หวานเลยไม่หวานเลี่ยนเลยอะคือแบบกำลังดีอะ ปกติฉันไม่กินเลยจ้ะนี่และอีกอันนึงฉันก็สั่งนะจ๊ะ ก็สั่งสองอันไปเลยสินานๆมาทีน่ะ กินให้มัน จุกไปเลย ดูกรรมวิธีนะจ๊ะ นี่ไงอีกอันหนึ่ง <laughs> อยากกินอะดิ วานิลาแล้วก็อะไร โบบาระ บาบาเร่ โบบาเร่นะ อืม น่ากินเนาะอืม แล้วก็สุดท้ายด้วย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ก็ต้องมีความวาดนิดนึงนะแล้วก็สุดท้ายก็วนไปเลย อืมยันเยินหรือเปล่าเนี่ยอืม แต่รับรองจากการันตีร้านนี้ชื่อเสียงเขาโด่งดังมานานแล้วรอมาตีสองตีสามก็รอมาแล้ว จนมาอยู่พลาซ่าลากูนเนี่ยฉันก็ต้องนะมาหน่อยแล้วเจอกันจ้ะคลิปหน้าอืมกินก่อน